สวัสดีครับ Big M ใส่ใจ Car Detailing ยินดีบริการครับ วันนี้เราจะมาจำลอง ริ้วรอยที่เกิดจากการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง ผ้าคลุมรถที่ไม่ตรงรุ่นหรือไม่กระชับนะครับ เมื่อเวลา ลมพัด กระพือถูไปถูมา บริเวณสัน ที่สัมผัสกับ ตัวรถนะครับ ผ้าจะถูไปถูมาจนทำให้เกิดเป็นรอยนะครับ ก็เหมือนการเอากระดาษทรายมาถูนะ ถึงแม้ว่า ผ้าจะมีความอ่อนนุ่มนะครับ แต่ถูไปถูมาอย่างเงี้ย ยังไงก็เกิดรอย มันก็จะประมาณนี้นะครับ รอยเล็บจากสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล็บแมว เล็บน้องหมา หรือเล็บไก่นะครับ มันก็จะปีนตะกุยตะกุยตะกุยอย่างเงี้ยนึกออกไหมเวลาไก่บิน ขึ้นรถ มันก็จะตะกุยฟรีอย่างเงี้ย ทำให้เกิดริ้วรอยนะครับ เงา หรือรอยเฉี่ยวชนนะครับ ที่อาจจะมีสีรถอีกคันติดมา อืม โอเคครับ ลึก ดูร่องรอยนะครับ เราจะขัดด้วยน้ำยากาน่านะครับ โดยใช้เครื่องขัดของบอสรุ่น จี พี โอ เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้เหมาะสำหรับใช้งานทั่วๆไปแล้วก็ถึงงานหนักนะครับ อู่สีก็สามารถใช้งานได้ สามารถปรับรอบได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักมาก ส่วนใบขัดก็ใช้ของ สาม เอ็ม นะครับ ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น แบบมาตรฐานที่อู่สีทั่วไปใช้กันนะครับ ริ้วรอยต่างๆเนี่ย สภาพเป็นไงมั่ง เบื้องต้นเราจะล้างนะครับ ล้างด้วยน้ำยา เพื่อเอาคราบ ที่มันสามารถล้างออกได้ออกก่อนนะครับ โดยเฉพาะคราบไขมัน เราใช้น้ำยาของ สาม เอ็ม พี เอ็น สามเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ผสมน้ำยาล้างรถใส่ขวดไว้นะครับ เพื่อสะดวกกับการใช้งาน ล้างด้วยน้ำยา หลังจากนั้นก็เช็ดให้แห้งเบื้องรอบแรกก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำเปล่า ล้าง แล้วก็เช็ดให้แห้งอีกครั้งนะครับ ลองมาเช็คดูริ้วรอยทีครับ ไม่หมดนะครับ โดยเฉพาะ รอยที่เกิดจากการเฉี่ยวชนนะฮะ ตัวนี้มันกินเข้าไปถึงเนื้อชั้นแลกเกอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้คือรถ ได้ทำการ ซ่อมสีหรือทำสีมาแล้วนะ ซึ่งจะสามารถขัดหน้าแลกเกอร์ได้ ต่อไปเราจะทำการขัดหน้าแลกเกอร์นะครับ ด้วยกระดาษทรายเบอร์ สองพัน นะฮะ การขัดก็ควรจะขัด ตัดกับรอยเส้นนะฮะ ขัดขัดตัดรอยเส้นหรือขัดขวางขวางรอยเส้นนะ โดยถ้าไม่จำเป็นเราก็พยายามอย่าขัดออกนอก ออกอย่าขัดออกนอกรอยมาก ริ้วรอยอยู่แค่ไหนเราก็ขัดอยู่สักประมาณ ใกล้ๆ โอเคไม่ต้องขัดลึกมากนะครับแล้วก็เช็ค เช็ครอยไปเรื่อยๆ โอเคเยี่ยม แทบมองไม่เห็นแล้ว อันนี้แทบจะเรียบแล้วนะฮะ รอยเล็บแมวเล็บน้องหมา รอยเล็บไก่ มองเห็นนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าเรา ถ้าสมมติว่าเราได้โอกาสขัดเนี่ยก็อาจจะ ลูบกระดาษทรายลงไปเลยเพื่อ ล้าง รอยคราบก้นหอยต่างๆครับ ออกไปในครั้งนี้ไปเลย แล้วก็ผิวส้มนะ เช็คดูผิวส้มได้ว่า มีการขัดหน้าแลกเกอร์มาเรียบขนาดไหน เนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างเรียบ เรียบจากการที่เราขัดเมื่อกี้นะฮะ ส่วนใต้ลงมาเนี่ย ยังมีลักษณะเป็นผิวส้มอยู่ ต่อไปเราจะทำการขัดชักเงาด้วยน้ำยาโซล่านะครับ เช็คใบขัดทุกครั้งนะครับว่ามัน แข็งไหม มีคราบน้ำยาติด จนแข็งหรือไม่ นี่ถ้าสภาพนี้โอเคครับ กลับมาเงาแล้วนะครับ แต่ยังไม่จบ ต้องขัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเงาใสปิ๊งแล้วครับเช็คให้ดี รอยนี้ค่อนข้างลึกเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองอีกสักรอบ โอเค จากนั้นเราก็ ล้างทำความสะอาด ต่อไปเราจะทำการขัดและพร้อมกับเคลือบนะครับโดยน้ำยา สาม เอ็ม ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ โดยใช้ใบขัดสีฟ้า ศูนย์ห้าเจ็ดสามสาม นะ โอ้เหลือเหลือเชื่อครับ ใส่วิ่งเลย แทบไม่เห็นเลยนะฮะไอ้รอยเมื่อกี้นี้ ใสหมดเลย แล้วก็รอย ก้นหอยนี่ก็แทบไม่เห็นเลยแทบไม่มีเลย เดี๋ยวเราขัดอีกสักรอบหนึ่ง โอ้เงาฉ่ำสุดยอด สำหรับผู้รักรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยต่างๆนะครับ ปรึกษาได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม แปด หก ห้า ห้า สาม Big M ใส่ใจ Car Detailing ยินดีบริการครับ